แม่คะหนูน้ำลายไหลตอนกลางคืนเนี่ยอันตรายไหมแบบตื่นมาหมอนฉ่ำเลยก็คือว่ามีทั้งอันตรายและไม่อันตรายอันนี้พูดถึงทั่วๆไปก่อนน้ำลายมันมาจากไหนน้ำลายมันก็จะมาจากต่อมน้ำลายนะต่อมน้ำลายของเราเนี่ยมันมีอยู่หกต่อมอยู่ตรงเนี้ยฮะเนี่ยใต้นี้แล้วก็ในช่องปากมันจะหลั่งมาวันหนึ่งเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง ลิตรต่อวันยิ่งเราแบบอยากกินเนี่ยน้ำลายก็ยิ่งสูบฉีดมาจะปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลยจะเยอะแต่ทีนี้เนี่ยน้ำลายเนี่ยมันหลั่งมาทั้งวันแต่การกลืนอ่ะการกลืนน้ำลายแล้วเนี่ยเราต้องเป็นคนสั่งให้มันกลืนอันนี้พอเราหลับไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยกลืนไงเพราะว่าเราหลับแล้วใช่ไหมล่ะอ่าเพราะฉะนั้นก็คือการกลืนน้อยลงมันก็มีโอกาสที่น้ำลายจะไหลออกมาทีนี้ถ้าไหลไม่เยอะมากแล้วก็ไหลบางวันที่เราหลับสนิทมากๆที่เราเหนื่อยมากๆนี่อันนี้คือปกติอันนี้ก็คือกรณีไหนที่อันตรายถ้าเรานอนกรนด้วยแล้วเราน้ำลายไหลเนี่ยที่อันตรายก็คือหนึ่งหยุดหายใจที่สองก็คือสำลักน้ำลายเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราน้ำลายไหลร่วมกับเรานอนกรนอันนี้ไม่ได้ต้องไปตรวจรักษาละหรือว่าน้ำลายไหลเพราะเราปิดปากไม่สนิทหมายถึงว่ามันไม่สบกันอะมันเลยเผยอเนาะน้ำลายมันก็ไหลออกมาอ่านี่ก็ต้องแก้ไขหรือว่าเราหายใจทางจมูกไม่สะดวกเช่นจมูกเรามีอะไรปิดกั้นแล้วเป็นภูมิแพ้เรื้อรังหรือว่าเป็นริดสีดวงทำให้มีก้อนในจมูกทำให้เราหายใจทางจมูกไม่สะดวกเราก็เลยหายใจทางปากปากเราก็อ้าพอเราปากอ้ากลางคืนใช่ไหมน้ำลายก็ไหลก็คือแก้ไขด้วยการนอนหัวสูงหน่อยนึงหรือว่านอนท่าที่เราอ้าปากน้อยลงก็พอช่วยได้ถ้าเราทำอย่างนี้แล้วมันก็ยังไหลอยู่เราก็อาจจะใช้กระดาษซับอะไรเนี่ยวางบนหมอนเนาะมันก็จะได้ไม่ต้องซักปลอกหมอนบ่อยเนาะ